อ่าสวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านตาลค่ะ ค่ะ นะคะตำส้มตำนะคะ หลังจากเราสับมะละกอมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้เราก็จะใกล้ถึงเวลาอาหารกลางวันแล้วนะคะ น้ำลายกระเด็นช่างมันนะคะ ตำส้มตำ เวลาอาหารกลางวันนะคะ ตำเท่าที่มีนะคะ มีอะไรน้ำตาล ใส่สักหน่อยนะคะอู้เดี๋ยวชิวาน นะคะวันนี้เราไม่มีน้ำน้ำปลานะคะอู้ตายกล้อง ตำแรงนะคะ เราไม่มีน้ำปลา ก็ใส่ปลาร้าพี่ไม้ไปก่อน ไม่ได้โฆษณาพี่ไม้นะคะ แต่ถ้าพี่ไม้ได้ยินก็กรุณามาสนับสนุนด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ไม้ล่วงหน้านะคะ ถ้าพี่ไม้จะเมตตาโรงเรียนนะคะ นี่ค่ะ ไม่ได้โฆษณาให้จริงๆค่ะ ไม่ได้โฆษณา นะคะ อ่า นี่นะ แล้วก็จะซิมเบิงนะคะ ไม่มีปลาร้าก็ใส่ เอ้ยไม่มีน้ำน้ำปลาก็ใส่ปลาร้าพี่ไม้ไปก่อนนะคะ อยู่ที่คนชิมแล้วแหละตอนนี้นะ ยัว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  อ่ามะละกอ ใส่เข้าไป พอได้ยัวนะฮะ นั่น อ๋อ ชั่วชั่วชั่ว ไปเป็นหน่วยกล้าตายนะฮะพกแรก นะฮะ ซิมเบิงค่ะซิมเบิง อืมอืม แล้วมีน้ำปลากระแตบพี่น้อง เมียเมียกินกระแตบ แล้วพอออกมาพอดีพอสิมาซิมตำส้มมาสั่น